กับประเด็นเกี่ยวกับยังอยู่ชายแดนอยู่นะแต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานกันหน่อยค่ะโดยทางกระทรวงแรงงานเขาได้มีการเร่งแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานค่ะคุณผู้ชมค่ะจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อให้ธุรกิจนะคะสามารถเดินต่อได้และแรงงานได้รับการคุ้มครองโดยแรงงานสี่สัญชาติมีทั้งเมียนมาลาวกัมพูชาและเวียดนามนั่นเองค่ะ
ครับ อืม
ไปดูประเด็นนี้กันนะคะโดยทางเพจกระทรวงแรงงานค่ะได้มีการโพสต์ข้อความประชาสัมพันธ์เรื่องของการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะจากข้อมูลทางกระทรวงแรงงานได้มีการแจ้งว่าขณะนี้ยังไม่มีการเปิดขึ้นทะเบียนนะคะยังไม่เปิดขึ้นทะเบียนสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เพจกระทรวงแรงงานทั้งนายจ้างผู้ประกอบการหากขาดแรงงานเร่งด่วนสามารถติดต่อกระทรวงแรงงานได้ทันทีนะคะส่วนสำหรับแนวทางเร่งด่วนก็คือใช้แรงงานเมียนมาที่ชายแดนเข้ามาสนับสนุนนะคะ ส่วนแรงงานทดแทนนะคะจากประเทศอื่นๆอยู่ในระหว่างการประกาศอย่างเป็นทางการต่อไปส่วนเรื่องของข้อระวังนะคะสำหรับแรงงานทุกๆคนนะคะอย่าหลงเชื่อการเก็บนะคะการเรียกเก็บค่านายหน้าเกินจริงหรือการให้การให้จ่ายเงินล่วงหน้านานเกินไปหากถูกเอาเปรียบหรือหลอกลวงสามารถติดต่อที่กระทรวงแรงงานได้โดยตรงนะคะหรือว่าสายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หกนั่นเองตรงนี้มันก็เป็นข่าวที่มีการพูดอย่างตลอดเพราะว่าพอเอ่อเกิดเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากัมพูชาเขาต้องมีการอพยพกลับไปที่ประเทศเขา
ครับ
เรื่องของแรงงานที่ปัจจุบันของไทยเนี่ยใช้แรงงานกัมพูชาเป็นส่วนใหญ่
อืม
ดังนั้นเรื่องของแรงงานเนี่ยขาดแล้วก็ลดลงอย่างแน่นอนโดยตอนนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดขาดจริงๆนะเอาของทางเมียนมาหรือว่า
อืม
ทางเมียนมานี่แหละแล้วก็ตรงนี้จะใช้เป็นหลักก่อนส่วนทางประเทศอื่นๆตอนนี้เขามีการพูดคุยแล้วก็พิจารณากันอยู่
ครับ
หากเกิดเหตุการณ์มีการให้จ่ายค่าในหน้านั่นนี่เกินจริงนะคะต้องอย่าหลงเชื่อให้โทรไปถามข้อมูลกันก่อนนะคะที่ทางกระทรวงแรงงานนั่นเองค่ะ
อืม นะครับก็ไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้
อืม
เพราะว่าต้องบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ส่งผลกระทบในหลาย ๆ ด้านจริง ๆ นะครับ ในเรื่องของด้านแรงงานก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ทำให้ประเทศไทยได้ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
แต่ก็เนี่ยแหละครับ ก็มีข้อเสนอต่างๆ มาเพื่อจะช่วยแก้ไขปัญหา แล้วก็
ค่ะ
ยืดระยะเวลาออกไปได้นะครับจนกว่าสถานการณ์จะกลับมาเป็นปกตินะครับ
ถูกต้องค่ะ